ก็จะติดกระทะ ถ้าแรงเกินไปไข่ก็ติดติดกระทะอีก อุณหภูมิก็ประมาณพอดีพอดีครับ อุณหภูมิที่จะใช้ในการทำไข่ Fuwafuwa เนี่ย ก็ โดยปกติแล้วก็จะใช้ไฟอ่อนกันใช่ไหมครับ แต่สำหรับไข่ Fuwafuwa เนี่ย ไฟค่อนข้างปานกลางถึงค่อนข้างสูงเลยนะครับ ก็เพราะว่า ถ้าใช้ไฟปานกลางเนี่ยนะครับ จะทำให้ไข่ภายนอกร้อนเร็ว แล้วข้างในเนี่ย ยัง ยังเยิ้มอยู่ นี่คือเทคนิคนะครับ ถ้าเราใช้ไฟอ่อนเกินเนี่ย พอสักพักเนี่ยเนื้อไข่เนี่ยก็จะเริ่ม ความร้อนเนี่ยก็จะทำให้เนื้อไข่เนี่ยค่อนข้างที่จะหนา แล้วกลายเป็นแข็งเลย มันก็จะ ไม่เป็นลาวาให้เราครับ ส่วนกระทะที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นกระทะขนาด ยี่สิบ เซนติเมตรนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ประมาณ สามร้อย กว่าบาท อันนี้ก็ สามร้อย อันนี้ก็ สามร้อยกับสี่ร้อย ตัวนี้ กระทะก็แนะนำให้เป็นเชฟรอนนะครับ เป็นกระทะเหล็กก็ได้ แต่สำหรับ ที่บ้านทั่วไปก็จะเป็นกระทะ ขนาดใหญ่ ทำได้ครับ แต่ขอให้ เอ่อเวลาทำเนี่ยก็ใช้มุมนี้ ทำอย่างเดียว เดี๋ยวเราจะมีคลิปสอนการทำนะครับ ส่วนกระทะที่ใช้ แนะนำเป็น ยี่สิบ เซนจะดีมาก อันดับเรื่องแรกก็คืออุณหภูมิครับ เรื่องที่สองคือการคนไข่นะครับ ใช้ตะเกียบหรือไม้พายก็ได้ นะครับ ตะหลิวก็ได้ครับ ถ้าไม่มี ตะเกียบสั้นๆก็ได้ครับ แนะนำถ้ามีที่ยาวๆกว่าเป็นไม้เป็นเหลาเองก็ได้ครับ ทำเอง การคนไข่นะครับ ก็ เมื่อเราเทไข่ไปแล้วเนี่ย เราก็ต้องรีบคน คนไปทางขวานะครับ พร้อมกับ เขย่าไปด้วย โยกตรงนี้ไปด้วยนะครับ แล้วค่อยๆปาดมุมเขี่ยขอบที่อยู่ด้านล่างออกมา คนไปอีกครับ เขี่ยขอบไปเรื่อยๆ จนไข่ได้ที่เกือบแข็งแล้วก็เหลวนะครับ อันดับที่สามคือการ ม้วนไข่ ให้ผ้านี้เป็นไข่แทนนะครับ ก็จะมีเทคนิคอยู่ว่าต้ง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 ก็จากคลิปของคิจิคิจินะครับ ก็คือ ท่านโอซาก้า ร้านนั้นอยู่โอซาก้าไม่มีโอกาสไปไม่มีเงินก็ลอง ทำอยู่บ้านนะครับ ซึ่งผ้านี้เป็นไข่นะครับ ต้งต้งต้งก็หมายความว่า สมมติว่าไข่เราอยู่ กระทะอย่างนี้นะ ต้งต้งต้งก็หมายความว่า ให้ไข่เนี่ย มาอยู่ขอบมุมกระทะปลายนี้นะครับโดยใช้ จับอย่างนี้นะครับสี่สิบห้าองศานะครับเราใช้มือ เคาะ นี่ ขอเรียกว่าท่งท่งท่งแทนไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะครับตีกระทะเคาะกระทะนะครับ นะครับตรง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 ให้ไข่อยู่มุมนี้นะฮะ ไข่มุมนี้แล้วก็จะพลิกมา แล้วก็พลิกอีกครั้งหนึ่งเป็นอันเรียบร้อยนะฮะ ส่วนเทคนิคนะครับ เมื่อเรา คนแล้วได้ที่แล้วเราปล่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่ง แล้วเราก็ยกขึ้นสี่สิบห้าองศายกออกจากเตานะครับแล้วก็ ม้วนมาครึ่งถาด ครึ่งกระทะอย่างนี้นะฮะแล้วก็ต้มต้มต้มให้อีกขอบหนึ่ง ม้วน ม้วนปิด แล้วก็ครั้งสุดท้าย ทีเดียว ครบให้เชื่อมรอยต่อระหว่างไข่นะครับ สมมติว่าไข่เราเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ไข่นะครับ เมื่อไข่เราเกือบจะสุกแล้วนะครับเราก็ ใช้ ตะเกียบหรือ อุปกรณ์ของเราเนี่ยพับมาอย่างนี้ แล้วส่วนที่เหลือตรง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 ก็คือปิดมาอีกทีหนึ่งนะครับ ใช้มือเราเคาะ นะครับปิดก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะอยู่อย่างนี้กับกระทะนะครับ ก็อยู่อย่างนี้กับกระทะ แล้วครั้งสุดท้ายเนี่ย ให้พลิกทีเดียวนะ ก็จะเชื่อมรอยต่อ ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง จากนั้นก็คนอีกสักพักหนึ่งเพื่อให้ข้างในเยิ้ม ให้ข้างในไม่แข็งตัวนะครับแล้วก็ ม้วนไปเรื่อยๆนะครับโดยใช้การท่ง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 บางทีแบบหลายคนทำยากนะครับก็ลองฝึกดูทำได้แน่นอน ครับเพราะทำอะไรถึงทีเดียวก็คือสมมุติว่าถ้าไม่ได้นะครับ ถ้าโยนอย่างเงี้ยยากไป ให้พลิกมาอย่างนี้ครับ พลิกมาอย่างนี้ก็ได้นะครับพลิกมาอย่างนี้แล้วก็ ให้ แล้วก็ไปวางไว้บน เตานะครับเพื่อที่จะเชื่อมรอยต่อนะครับ เมื่อเชื่อมสักพักเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ลองพลิกดูถ้ารอยเชื่อมยังอยู่ก็ เป็นอันเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราไปลองทำ
明日には変われるやろか。明日には笑えるやろか。花びらさんまい数えたらいつかは言えるか。好き嫌い好き。明日にはララララララ。明日にはララララララ。花びらさんまい数えたらあんたに言える。